สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush ครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันมีการอัปเดตใหญ่เข้ามาก็คือมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เปิดมาให้เล่นสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมใครที่อยากจะมาเล่นอีกนะครับ เพราะว่ามีภาษาไทยก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยรวมถึงคนที่ไม่เคยเล่นด้วยก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตัวเกมกันเลยครับผม ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับ ต่อสู้แบบ 4v4 นะครับผมซึ่งก็ภาพเกมนี่สวยแน่นอนนะครับ น่าเล่นทีเดียวนะครับผมโอเค มาแล้วเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าณตอนนี้ภาษาไทยมาเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการ battle เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ค่อยมาดูเมนูด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับกดเข้าไปนะครับ ID นี้จะเป็น ID ใหม่สำหรับผมนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หลักๆก็คือมาแนะนำว่ามันเพิ่มภาษาไทยแค่นั้นแหละนะครับผมแต่อนาคตอาจจะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ค่อยว่ากันนะโอเค กดเข้ามาตรงนี้ครับ ก็จะมีตรง League Battle ตรงนี้เนาะในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่าลง rank นะครับ แต่ว่าจะต้อง rank level 10 ก่อนนั่นเองนะครับผมมาจัดไป มาเลยครับผมนะตอนนี้ผมอยู่ที่แบบ ระดับ C ลบนะครับผมมันจะมีแบบเป็นลีกของมันอยู่นะฮะโอเคก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ สามารถที่จะไปแก้ไขปาร์ตี้ได้นะครับ เอาตัวละครลงอะไรเงี้ยเนี่ยกดเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดไงนะครับ ค่อยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคกดเข้าไป ชึบ ตัวเกมก็จะมีระบบกาชาเนาะสุ่มหาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม การเล่นก็ไปต่อสู้นะครับ ชิงธงกันอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ในธงนั้นก็คือแบบถ้าเราได้ธงมาแล้วเนี่ยเราก็แบบสะสมเงินไปนะครับใครได้เงินเยอะที่สุดก็หลังจากเวลาหมดก็จะชนะไปนั่นเองนะครับนี่ฮะสามารถเลือกตัวละครได้นะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงไปนะครับ แต่ผมจะเอาตัวนี้นะครับผมโอเค รอเวลาครับ จัดไปจัดไป เล่นช่วงแรกๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอบอทนะ นู่นแหละคนอื่นเขาก็แบบไปลงแบบแรงกันแล้วนะครับประมาณนั้น โอเคมาเลยฮะ นี่โอ้โห นี่มันเอาตัวมาเหมือนกันหมดเลยเว้ย นี่ฮะเห็นไหมมันจะมีธงอยู่ด้านหน้าครับแล้วก็แค่วิ่งไปใกล้ๆธงตรงนั้นนะครับนี่ฮะแล้วเราก็ทำการแบบ กดตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะ แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็มันก็จะให้สะสมเงินไปนะครับ เงินมันก็จะไหลๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสีฟ้าๆเนาะ นี่จากการโจมตีได้ครับผม อุ้ยถ้ามันลุกขึ้นมาอย่างนี้ก็คือ ตอนที่เราโดนโจมตีแบบล้มแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือแบบมันจะมีแบบว่าเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเนี่ยไอตัวป้องกันขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับโอ๊ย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 เสียวเสียว สวยงามจัดไป อันนี้เป็นยังไม่มีใครยึดเลยเดี๋ยวผมยึดเอง มายึดธงครับผม นี่เรียบร้อยโอเค สวยงามอาจจะมีแหลกๆนิดนึงนะครับเป็นช่วงใช้ skill ได้นะครับผมมันจะมี skill ให้ใช้อยู่แต่ว่าณตอนนี้แบบรู้สึกว่าจะแบบนัวๆนิดนึงนะฮะ <laughs> จัดไปดิ นี่นะ skill สวยงาม ไหนตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ มาดิมาดิไม่โดนโดนแล้วโดนแล้ว โอเคสวย ถ้าเกิดว่าทีมไหนมีขีดขึ้นนะครับเป็นทีม boost นะครับผมมันจะช่วยทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะเนี่ยทีม boost จะอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้ฮะมันจะค่อยๆ เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับพอทีม boost เต็มนะครับตัวละครเราจะเก่งขึ้นทันทีเลยนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเรานะตัวทุกคนในทีมอ่ะ อุ๊ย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  มาเพื่อนอุ้ยโดนโดนโดนเราโดนว่ะเราต้องหนีก่อน ตายแล้วเรียบร้อย โอ้ไม่นะ นี่ฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เลือกเอาตัวละครตัวนี้ลงก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีระยะเวลากำหนดอยู่ว่าเนี่ยต้องรอกี่วิอะไรเงี้ยตัวละครถึงจะเกิดเอาตัวนี้เลยแล้วกันจัดไป ลุย ปึ๊บ ฝั่งผมน่าจะอุ๊ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องยึดธงก่อนโอเคสวย โอ้โหตอนนี้ฝั่งสีฟ้าเขานำกันยับยับเลยนะฮะ มาทำไมมาทำไมมาทำไม นี่แน่โอเคตายแล้วอุ้ยยังไม่ตายว่ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมมันยืนนิ่งไงวะ เอามันไปไหนแล้วเนี่ย ไอคนนี้แม่งจัดการธงอย่างเดียวเลยว่ะเอาแล้วครับขึ้นนำแล้วขึ้นนำแล้วมันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่ นี่แน่นี่แน่โอเค จัดการ เฮ้ย เฮ้ย มาครับมาครับ skill หน่อยไหม ไอตัวนี้ นี่แน่นี่แน่ KO ไหม เฮ้ย เอื้อโอ้โห สามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดก็ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะ อุ้ยโอ้โห โดนนำยับเลยว่ะ ไม่แล้วรอบนี้แพ้แน่นอนฮะ โอเคเวลาจะหมดโอ้โหเรียบร้อยครับ3 ล้านกับ2 ล้านนะครับชัดเจนนะฮะ ว่าทีมผมแพ้ครับผม <laughs> อ๋อตัวเกมมันจะมีแบบระบบธาตุด้วยนะ มันจะมีธาตุอยู่นะครับผม มันจะมีบอกกันอยู่ว่าอันไหนแพ้อะไรกันยังไงนะฮะ โอเคเปิดกล่องได้ครับ เรียบร้อยประมาณนี้ฮะรูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ลองเล่นๆกันดูนะครับสามารถที่จะมากดดูตรงBattle Replay ได้นะครับก็คือมันจะแบบดูว่าเราเล่นยังไงตัวละครตัวอื่นเล่นยังไงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ กดดูได้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะ โอเคตามนั้นนะครับกด setting ไปก่อน ออกไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูหน้าเมนูหลักกันนะครับโอ้โหขีดแทบไม่ขึ้นเลยนี้ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนแรงนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไปหน้าหลักเลย โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับเพราะว่ากาชาแบบ ID ใหม่เนี่ยโอ้โหมันมีอะไรให้เปิดค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่ครับผม นี่เปิดได้อันนี้ก็เปิดได้เลยมาจัดไปครับ ลุย อ้าวเหลือ1ครั้งอ๋อผมเปิดไม่ได้นี่หว่า อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี จัดไป ปึ๊บ ลุยแล้วเพื่อนนี่ สามารถกดข้ามๆไปได้นะครับ ก็เปิดหาตัวละครที่เราอยากได้แหละนะครับมันจะมีระดับดาวของมันอยู่นะฮะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับผม จะได้ตัวดีๆเขาไหมอันนี้3ดาว ระดับดีๆหน่อยดิเพื่อนโอ้โห โอ้โห ประมาณนี้ครับอันนี้คือกาชาเนาะ ผมยังมีเปิดอันอื่นๆด้วย เดี๋ยวมาดูโอเคอันไหนดีอันนี้เหลือ1ครั้งหมุน10ครั้งฟรี เดี๋ยวก่อนดูอันอื่น อันนี้หมุน10ครั้งฟรีจัดไป <laughs> นี่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีให้เปิดฟรีอยู่เหมือนกันนะครับผมเปิดไปแล้วผมถึงได้ตัวละครมานะครับ เฮ้ย ไม่ดีเลยอะอะไรเนี่ย คือโอ้โห ตัวละครแต่ละตัวมันก็จะมีในส่วนของความสามารถของมันอยู่นะบางตัวก็จะเป็นแบบตัวป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับเยอะนะครับแล้วก็ตัววิ่งเร็วนะครับรวดเร็วแล้วก็เป็นตัวแบบโจมตีอะไรอุ้ยเมื่อกี้ ultra rare โอเคได้อยู่ ultra rare มาแล้ว1ตัวนะครับเมื่อกี้ กดข้ามไปเฉยนึกว่าจะไม่ได้ไง โอเคนี่ฮะนี่ตัวนี้ครับ ultra rare นะ นี่เรียบร้อยได้มาแล้วอีก1ตัว ต่อไปดูกาชาอื่นครับ อันนี้ ฟรีเหมือนกัน ปกติแล้วมันจะใช้50เพชรป่ะไม่แน่ใจนะครับ มาฟรีเนี่ยเปิดยับยับเลยเห็นดิเห็นป่ะ นี่3ปึ๊บโอ้โห ได้ยากอยู่เหมือนกันนะตัวละครดีๆอ่ะ โอ้โห นะครับ มาครับ มาครับ ซ้ำยับยับเลย โอ้โห ปึ๊บ Ultra Rare หน่อยไหม ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย <laughs> แค่นี้จบ เรียบร้อยฮะ มีการเพิ่มดาวตัวละครด้วยครับผมเพิ่มเกรดนะครับผมก็คือมันเป็นแบบประมาณว่าไอตัวที่ได้ซ้ำมาแหละนะครับประมาณนั้น นี่ฮะหมุนครั้งต่อไปก็ใช้เพชร50นะครับซึ่งเพชรเนี่ยก็ได้จากการแบบว่าไปลงแรงหรือว่าไปทำภารกิจอะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ย หมดแล้วหมุนหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดจะหมุนต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ใช้เพชรในการหมุนนี่ไงเห็นไหม หมุนได้อีกหลายครั้งเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับมาดูหน้าหลักก่อนละกันนะครับทีนี้ก็เมนูบางอันอย่างเช่นพันธมิตรยังไม่เปิดนะครับมันจะเปิดตอนระดับ5นะครับผมก็เมนูอื่นอะไรเงี้ยกล่องของขวัญอะไรเงี้ยก็มากดรับของได้นะครับผมมันจะมีของมาให้เราเนาะ นะก็คร่าวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผมก็กดรับของรางวัลทั้งหมดได้เลยเนี่ย ประมาณนี้นะครับรับของไป ปึ๊บนี่ฮะ มีของแจกเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ กดรับรับกดรับ ปึ๊บ รับไปเรียบร้อย โอเคนี่เห็นไหมดาวเพิ่มแล้วครับตัวนี้ โอเค โอ้โห ปึ๊บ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  ยับยับเลยฮะ เพิ่มเกรดเพิ่มเกรด โอ้โหยับมาก หลายตัวเหลือเกิน เรียบร้อย รับของทั้งหมดที่เหลือ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ โอเคเสร็จสิ้นโอ้ยยังไม่หมดว่ะนึกว่าหมดแล้ว รับของทั้งหมดนี่ โอเค ประมาณนี้ ก็ ในส่วนของตัวละครเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้นะครับก็กดเข้ามาที่ตัวละครอะไรก็ได้นะฮะนี่ฮะ ในส่วนของการอัปเกรดก็จะใช้แต้ม EXP ตรงนี้นะครับผมในการอัพเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ทำการอัพเลยกด Max เลยก็ได้นะเนี่ยครับอัพไป คือเราอัพเอาตัวละครที่เราคิดว่าเราใช้บ่อยที่สุดนะครับแค่นั้นเองนะแล้วก็มีให้เราอัพ skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีไอ้พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยของที่เราได้มานะครับถึงจะอัพได้นะแล้วก็มาดูคุณสมบัติต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามาดูแบบ 3D หรือ 2D ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมติ๊กเป็นตัวโปรดได้นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น นะฮะ ก็อันนี้คือมาแนะนำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก็หลักๆ คือมาแนะนำว่าตัวเกมนี้มันเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วนะเผื่อใครที่แบบเคยเล่นมาก่อนแล้วไม่รู้ว่ามันเพิ่มมา แล้วก็พอมีภาษาไทยแล้วแบบอยากจะเข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถโหลดได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ต่างๆนะฮะดูดิเพียบเลยนะครับ กดเข้าไปยังหน้าประกาศได้นะครับ มันก็จะมีบอกนะว่าอีเวนต์อะไรมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม นะในส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรกัน มีโหมดอันนี้ครับโซโล่นะครับผมมันก็จะมีให้เราไปเล่นแบบ private battle ได้นะครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบการ survival นะครับผมก็คือได้ EXP ด้วยนะครับ แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆครับ สู้จนกว่าเราคิดว่าเราจะสู้ไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่เปิดแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเข้าไปแบบเนี่ยโซโล่กับตัวละครที่ตัวเกมมันมีมาให้นะครับ ก็ได้รับของรางวัลอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะในส่วนของตัวเกมนะครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะนะครับมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็มีที่แลกของตรงนี้นะครับผมภารกิจพวกนี้ก็กดเข้าไปรับของรางวัลได้เลย แล้วก็มีการฝึกพิเศษตรงนี้ลืมบอกนะครับ ก็เอาตัวละครที่เราคิดว่าเราจะทำการฝึก เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เอามาลงใส่ไว้ตรงนี้ได้นะครับผม นะ แล้วก็อันนี้มีแบบเปิดแบบกล่องสมบัติอะไรประมาณนี้นะครับผม มันจะมีระยะเวลาเป็นรอบๆอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัวเกม ใครที่สนใจนะครับ ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเนาะเกมนี้ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่เกมใหม่นะครับ เป็นเกมที่เปิดมาสักพักแล้ว แต่ว่ามันเพิ่มภาษาไทยนั่นเองนะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนจ้า